สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิป การซื้อเหรียญ KuCoin นะครับ ซื้อเหรียญ KuCoin แล้วก็ ใช้ดอลลาร์ Tether USDT ที่ทำการ P2P เข้าไปนะครับ คือตอนแรกอะทำการ P2P ฝากเงินบาทไปเป็นดอลลาร์ Tether ผ่านทาง คือเติมเงินบาทเข้า KuCoin ผ่านทางระบบ P2P เนาะ เปลี่ยนเงินบาทเป็นดอลลาร์ Tether และตอนนี้ก็ได้ดอลลาร์ Tether มาแล้ว มีดอลลาร์ Tether อยู่ในมือแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็จะเอาดอลลาร์ Tether ไปซื้อ KCS ก็คือเหรียญ KuCoin ซึ่งไอเหรียญ KCS เนี่ยมันจะเป็นเหรียญของกระดานเทรด KuCoin อย่างเช่น กระดานเทรด Binance อย่างเงี้ย มันก็จะมีเหรียญ BNB ใช่ไหมครับ กระดานเทรด Binance ก็จะมีเหรียญ BNB กระดานเทรด Bitazza ก็จะมีเหรียญ BTZ ส่วนกระดานเทรด Bitkub ก็จะมีเหรียญครับ แล้ว KuCoin ก็มีกระดานเทรด KuCoin เนี่ยก็จะมีเหรียญของเขาก็คือเหรียญKCS เหรียญ KuCoin ซึ่ง KuCoin ก็มีโหมด Earn เหมือนกันครับ ก็จะมีการปล่อยเงินกู้ การ earn ของ KuCoin แล้วก็นี่ครับ KuCoin โบนัสหรือโบนัส KCS คือ เพื่อนๆคนไหนอ่ะที่ถือเหรียญ KuCoin เอาไว้อ่ะถือเหรียญ KuCoin มีเหรียญ KuCoin เก็บไว้ในกระดานเทรด KuCoin เนี่ย จำนวนทั้งหมดอ่ะ6ตัว6ตัวเนาะ ก็สามารถเข้ามาอ่านได้ที่ Earn แล้วก็เข้ามาที่โบนัส KuCoin เนาะ หลังจากนั้นครับ ก็มาอ่านตรงเครื่องหมาย question mark ตรงเนี้ย มันก็จะมีบอกว่าถือ KCS อย่างน้อยอ่ะ6ตัว 6 ตัวก็จะได้รับปันผลเนาะ ได้รับปันผลเป็น KuCoin ทุกวัน เราก็สามารถมากดเก็บโบนัสได้ครับผมเก็บโบนัสตรงนี้นี่ พอกดเก็บปุ๊บเงินมันก็จะมาเข้าใน wallet เดี๋ยวอีกประมาณ 3 วันอ่ะ3วัน 4 วันอ่ะเดี๋ยวผมมากดเก็บให้ดู มากดเก็บโบนัส คือคลิปวิดีโอเนี้ยก็จะเป็นคลิปที่ใช้ดอลลาร์ Tether ที่ P2P เข้ามาไปซื้อ KuCoin ซื้อ KCS คลิปวิดีโอเนี้ยคือคลิปซื้อ KCS โดยใช้ดอลลาร์ Tether ที่ P2P เข้ามา แล้วเดี๋ยวอีก 3 วันค่อยมาทำคลิปตอนมากดเก็บก็คือพอครบ 6 พอถือไว้ 6 ตัว ถือไว้ซื้อแล้วถือไว้ขั้นต่ำอ่ะ6ตัว มันจะได้ดอกเบี้ย เกิดดอกเบี้ยทุกวัน เราสามารถมากดเก็บตรงนี้ได้ทุกวัน ก็คือ ใช้เงินบาทซื้อดอลลาร์ Tether เอาดอลลาร์ Tether มาแปลงเป็น KCS หรือไอตอน P2P อ่ะ P2P อ่ะมันไม่ต้องซื้อ ไอ้นี่ก็ได้นะ ไม่ต้องซื้อดอลลาร์ Tether ก็ได้นะ มันซื้อเป็น KuCoin เลยก็ได้นี่ เห็นมีอยู่อะตอน P2P อะซื้อเนี่ย KCS นี่ไง อ๋อ มันไม่มีร้านค้าคนไทยนี่หว่า THB ไทยบาท แต่พอเป็น KCS มันซื้อไม่ได้ เพราะมันไม่มีร้านค้าคนไทย ถ้าเป็นดอลลาร์เทเธอร์มันยังมีคนไทยขายอยู่ มีแค่ 7 ล้านอ่ะ คนไทยที่ขายบน KuCoin มีอยู่แค่ประมาณ 7 คนอ่ะ แต่บน Binance นี่พึบเลย <laughs> ก็ต้องซื้อดอลลาร์เทเธอร์ก่อนนะครับ แล้วดอลลาร์เทเธอร์มาซื้อ KCS เพราะว่าซื้อ KuCoin เลยไม่ได้ มันไม่มีใครขายเลยอ่ะ ไม่มีคนไทยขายเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นสกุลเงินอื่นอ่ะ มันจะเป็นของต่างชาติอ่ะ เป็นประเทศอื่นอ่ะ แล้วมันจะคุยกันลำบากตอนโอนอ่ะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วเราได้ทำการ P2P ซื้อดอลลาร์เทเธอร์เข้ามาแล้ว คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีดอลลาร์เทเธอร์อยู่ในมือแล้ว ก็จะทำการเอาดอลลาร์เทเธอร์เนี้ยไปซื้อ KuCoin ซึ่งตอนนี้ไอ้ดอลลาร์เทเธอร์ตัวเนี้ยที่มีเนี่ย มันอยู่ในเขาเรียกว่าบัญชีทุน บัญชีทุน ไอ้กระดานเทรด KuCoin อ่ะ ปรับสกุลเงินตรงนี้นะ สกุลเงิน แล้วก็ปรับภาษาตรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น English ก่อน yes โอเค ก็คือไอ้ดอลลาร์เทเธอร์ที่มีเนี่ย มันอยู่ใน funding หรือบัญชีทุน มันไม่อยู่ในบัญชีเทรดก็คือ funding บัญชีทุน แล้วก็เราต้องย้ายมันไปบัญชี trading หรือบัญชีเทรด trading account เนี่ย หรือบัญชีเทรด เราก็ต้องทำการกดไปที่ transfer หรือโอน ภาษาไทยโอน ภาษาอังกฤษ transfer ก็คือเป็นการย้ายเงินภายใน กด transfer ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการย้ายเงิน ย้ายจาก funding ก็คือกระเป๋าทุน ย้ายไปที่กระเป๋า trading account ก็คือกระเป๋าเทรดนั่นแหละ เราจะทำการเทรดซื้อขายคือต้องย้ายเงินอะย้ายเงินจากตรงเนี้ยมาตรงนี้ก่อนเพื่อทำการเทรด ผมก็กดไปที่ transfer เนาะ transfer แล้วก็ from จาก funding ไปที่ trading account สกุลดอลลาร์เทเธอร์ส่งหมดเลยจำนวนมีเท่านี้ กด confirm โอเค success เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปที่ trading account เสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะดอลลาร์เทเธอร์อยู่นี่แล้ว ทีนี้ผมก็จะทำการซื้อเหรียญ KuCoin เนาะ เราก็สามารถมาที่ Asset แล้วก็ไปที่ Trading Account ครับผม แล้วก็มองหาเหรียญ KuCoin แล้วกดไปที่ Trade ตรงนี้ได้เลย หรือไปที่ Market หรือไปที่ Trade ไปที่ Trade ตรงเนี้ยแล้วมองหาคำว่า Spot Trading เนี่ย Spot Trading ปุ๊บอ่ะฮะ แล้วก็คู่เงิน กดไปที่ตรงเนี้ย แล้วก็พิมพ์ว่า KCS KCS นี่เนาะ แล้วก็เลือก KCS ทับ USDT ก็คือซื้อตัวหน้าใช้ตัวหลังในการซื้อ ว่างั้นเถอะ หรืออีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งก็คือ ไปที่บัญชีเทรด แล้วก็มองหา KCS แล้วกดไปที่คำว่าเทรดตรงนี้ครับ มันก็จะมีถามเลยว่า สินทรัพย์ บัญชีเทรด เลื่อนลงมาหา KCS แล้วก็ มองไปที่คำว่าเทรด พอมองเข้าไปที่คำว่าเทรดเสร็จปุ๊บ มันจะมีให้เลือกคำว่า KCS ทับ USDT ก็คือใช้ดอลลาร์เทเธอร์ในการซื้อ KCS ครับผม เราก็กดเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่ KCS ทับ USDT แล้ว เราก็ อันเนี้ยมันก็จะเป็นกราฟบอกเนาะ กราฟก็คงไม่ได้สอนกราฟหรอก ก็ตรงนี้ครับ สังเกตตรงเนี้ย มันจะมีคำว่า limit กับ market เหมือนเดิม market เนี่ย เราจะไม่สามารถกำหนดราคาได้ เราใส่แค่จำนวนเงินที่เรามีที่ต้องการซื้อหมดเลย ก็คือผมมีอยู่ 54 เนี่ย ถ้ากด 100% เนี่ยก็คือซื้อหมดเลย แต่ราคาเราจะไม่สามารถกำหนดได้ ซึ่งราคาตอนนี้มันอยู่ที่ 7.263 เนี่ย 7.263 ตรงเนี้ย มันราคาอยู่ที่ตรงเนี้ยโอ๊ยแป๊บนึงนะท้องผมอืดว่ะ ลมแม่งดันขึ้นมา จะเลอใส่ไมค์ก็ไม่ได้ โอ้ยมื้อเย็นกินตับปิ้งไปหลายไม้อยู่ โอเค ก็อันนี้จะเป็นราคา ณตอนนี้นะ7ดอลลาร์ 7.2 ดอลลาร์เทเธอร์เนี่ยต่อ KuCoin 1ตัว ถ้าเป็น Market เนี่ย เราจะไม่สามารถกำหนดราคาได้ แต่ถ้าเป็น limit เราจะสามารถกำหนดราคาได้ครับผม อย่างเช่น price ตรงนี้คือ rate ราคา ผมตอนนี้มันอยู่ที่ 7.2 ดอลลาร์ใช่ไหม ผมอยากได้ถูกๆอ่ะ ได้ตอนตัวละ 2 ดอลลาร์อย่างเงี้ย ตัวละ 2 ดอลลาร์ ก็คือใส่ราคาไป 2 ดอลลาร์ เราต้องการซื้อเท่าไหร่ ซื้อสัก 100% 100% ซื้อเลยนะ 100% ก็คือหมดเลยอ่ะ เงินที่เรามีอ่ะ หมดหน้าตักเลย 54 เหรียญเนี่ย ก็จะได้ KCS ทั้งหมด 27 ตัวครับผม 27 ตัวตอน 2 ดอลลาร์ ก็กดซื้อ ปึ๊บ เรียบร้อย ทีเนี้ยมันยังไม่ได้นะ เพราะว่าราคามันยังไม่ match มันก็จะไปเป็นออเดอร์ เพราะว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 7 เราต้องรอให้มันตกลงไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาติไหน ทีเนี้ยมันก็จะมาเป็นออเดอร์ตรงนี้ครับ นี่เป็นออเดอร์ ออเดอร์ขึ้นมาตรงนี้นี่ บอกเลยว่า price ซื้อ rate ราคาตอน 2 เหรียญ ได้ทั้งหมด 27 ตัว แล้วมันไม่มีบอกดอลลาร์ที่ต้องจ่ายวะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่สั่งทิ้งไว้ สั่ง buy ทิ้งไว้ เราสามารถ cancel ได้นะ cancel ได้ ยกเลิก ปึ๊บ เงินเรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว เห็นไหม เงินเรากลับมาเหมือนเดิมแล้ว ตอนแรกเงินเราหายไป พอมันเป็นออเดอร์ เป็นคำสั่งซื้อที่ถูกเปิดทิ้งไว้ โอเค อันนี้ผมจะมาซื้อเลยเนาะ ผมก็จะมาซื้อเลย ผมไม่ได้ซีเรียส ผมก็มา market เลย ตลาดเลย market หรืออีกวิธีหนึ่ง limit เนี่ย เราไปมองหาคนที่เป็นฝั่งขายอ่ะ เบอร์หนึ่งอ่ะ เนี่ย ไอคนเนี้ยจะเป็นคนที่ขายถูกที่สุดเนี่ย เบอร์หนึ่งฝั่งขายอ่ะ แต่ถ้าเราเป็น sell เราเป็นคนขาย ให้เรามองหาเบอร์หนึ่งฝั่ง buy เนี่ย คนนี้จะเป็นคนที่ให้ราคาดีที่สุด อันนี้ผมก็ต้องไปมองไอคนนี้ คนนี้ขายให้ในราคาถูกที่สุดละ เบอร์หนึ่งฝั่งขาย เพราะผมเป็นคนซื้อเนาะ ต้องไปมองหาคนขายที่เป็นเบอร์หนึ่งก็คือคนนี้ ถูกที่สุด 7.7.275 ถ้าขึ้นไปเรื่อยมันจะแพงขึ้นไปเรื่อยเห็นไหมเนี่ยราคาจะแพงขึ้นไปเรื่อยเราก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ ไอคนเนี้ยมันขายราคาเท่านี้ มันขายทั้งหมดกี่ตัววะ ขายทั้งหมดเท่านี้นี่ total KCS KCS แล้วก็ทำการ 100% กด 100% เนาะ ก็จะได้ทั้งหมด 7 ตัวกว่าๆอันนี้ก็เป็นราคาที่ซื้อ อันนี้ก็เป็นราคาที่ซื้อตามนี้ โอเค แต่เนี้ยผมไม่ซีเรียสเรื่องราคา ผม market ผม market ไปเลยก็คือซื้อเลยอ่ะ กดไป 100% ก็คือซื้อหมดเลยอ่ะ มันก็จะไปเอาราคาที่มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะไปเอาราคาช่วงนี้มา ราคาที่มัน match กันอ่ะ กด buy ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูประวัติได้ที่ Trade History นะครับ Trade History ตรงเนี้ย จะมีประวัติอยู่ เนี่ย Trade History ตรงเนี้ย มันจะมีบอกเลยว่า KCS ทับดอลลาร์ Tether เป็นซื้อแบบ Market เราเป็นคนซื้อก็คือ buy วันเดือนปี แล้วก็ราคาซื้อตอนตัวเท่าไหร่ ฮะคือไพ่ไอโมโอเค อันเนี้ยเราซื้อตอน อันนี้จำนวน อันเนี้ย rate จ่ายทั้งหมดเท่านี้ ใช่ คืออย่างนี้ครับ อันเนี้ยเป็นราคาที่เราจ่ายต่อ KuCoin หนึ่งตัว อันเนี้ยจำนวน KuCoin ที่เราได้มา อันเนี้ยเป็นดอลลาร์ Tether ที่เราจ่ายไปก็คือทุน อันเนี้ยเป็นค่าธรรมเนียม ถ้าทุนจริงๆอ่ะ มันต้องเอาตรงเนี้ยค่า volume เนี่ยมาบวกกับตรงเนี้ยถึงจะเป็นทุนจริงๆ เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นค่า fee ค่าธรรมเนียมที่เราเสียไป โอเค อันนี้ก็เป็นการซื้อในกระดานเทรด KuCoin เนาะ ได้ของมาละ ทีนี้ผมก็จะกลับไปดูในบัญชีเทรด นี่ครับ ผมก็กลับมาดูในบัญชีเทรดเนาะ Trading Account นี่ครับได้มาแล้ว KuCoin 8 ตัวกว่า 8.6 แล้วก็ Earn KuCoin Bonus ตามเงื่อนไขก็คือว่า ให้ถือไว้6ตัวใช่ไหมเนี่ยครับ เนี่ยให้ขั้นต่ำก็คือให้ถือไว้6ตัวไอ้6ตัวเนี้ย คือขั้นต่ำอ่ะเราต้องมี KuCoin อยู่ในบัญชีเราอ่ะ6ตัว จะอยู่ใน Funding หรือว่าจะอยู่ใน Trading Account ก็ได้ไม่มีปัญหา6ตัว แล้วทีนี้ มันจะปันผลให้ทุกวัน ยิ่งเรามีเยอะ เรายิ่งได้ปันผลเยอะ ยิ่งเราถือ KuCoin ไว้เยอะ ปันผลก็ยิ่งได้เยอะ มันจะมีปันผลทุกวัน เดี๋ยวอีก3วันแล้วกัน เดี๋ยวผมมากดเก็บให้ดู แต่ว่าปันผลน่ะ มันจะเข้าทุกวัน มันจะมีวันที่บอกเลย มันจะมีวันที่บอกทิม มันจะมี time บอกเลย ว่าวันที่เท่าไหร่ วันเดือนปีอะไร เข้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีบอกเลย เดี๋ยวอีก3วันผมมากดเก็บโบนัสให้ดู คือเราซื้อมาถือไว้อะเพื่อถือไว้เฉยๆเพื่อรอขายก็ได้ ตอนเนี้ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่7เหรียญใช่ไหมเมื่อกี้ซื้อมาตอนตัวละ7เหรียญ เราก็รอขายตอนมัน20เหรียญก็ได้ มันเคยขึ้นไป20เหรียญอยู่ ตอนนี้มันตกมา7ก็ซื้อเก็บไว้ ไปขายตอนตัวซื้อทยอยซื้อเก็บไว้ ซื้อเก็บไว้อะถือไว้ถือไว้ ยิ่งถือก็ยิ่งได้ดอกเบี้ย ยิ่งเยอะยิ่งได้ดอกเบี้ย มากดเก็บดอกเบี้ยทุกวันตรงนี้ มาที่ earn แล้วก็ KuCoin โบนัส แล้วก็มากดเก็บดอกเบี้ย แล้วพอราคามันขึ้นไปตัวละ20เหรียญก็ค่อยขายก็ได้ อันนี้ที่ผมคิดนะ ผมจำได้เลยไอ้เหรียญ KCS เนี้ย ตอนปี 2017อะตอนกระดานเนี้ยเปิดใหม่ๆอะผมซื้อไว้เยอะมากอะตอนนั้นผมได้มา 300,000 กว่าบาท ซื้อตอน 0.05 ดอลลาร์มั้ง ไม่ถึง 1 เหรียญด้วยซ้ำอะ 0.05 ดอลลาร์ แล้วมันขึ้นมาอยู่ที่ 18 เหรียญหรือ 20 เหรียญเนี่ยแหละ โอ้โห เสียดาย ตอนนั้นไม่ได้ซื้อไว้เยอะ พอๆกับตลาดหุ้นอะ ซื้อหุ้นตอนตัวละ 18 บาท ขายตอนตัวละ 28 บาทอย่างเงี้ย ยิ่งถมเยอะยิ่งได้เยอะ พวกหุ้นปตท.หุ้นอะไรพวกนั้นอะ ตอนปตท. OR มาเปิดอะ โอเค แล้วประวัติการเทรดเราสามารถดูได้ที่ออเดอร์นี่ครับ เปลี่ยนภาษาไทย เปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้นะ นี่นะ กดไปที่ตรงเนี้ย แล้วก็มีเปลี่ยนภาษาไทย แล้วก็สกุลเงินจะเป็นสกุลเงินอะไร อย่างเช่นไทยหรือดอลลาร์ก็แล้วแต่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนภาษาได้ แต่ไม่มีปรับกลางคืนเหมือน Binance ว่ะ แม่งโคตรแสบตาเลย แล้วก็ ไปที่ Order เนี่ยครับ แล้วไปที่ Margin Future ไปที่ Spot Trading ครับผมSpot Trading อันนี้มันจะเป็นเทรดแบบ Margin ส่วนนี้เทรด Future ไปที่ Spot Trading ตรงนี้ครับเนี่ย Spot Trading เราสามารถดูประวัติการซื้อขายได้ มันจะมีคำว่า Trade History อยู่นี่ครับ มันจะมีบอกหมดเลย มันจะมีบอกหมดเลยว่าซื้อมาตอนราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ จ่ายเงินไปเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ Trade History โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วครับสำหรับใช้เงินดอลลาร์ Tether ที่ P2P เข้ามา ซื้อ KuCoin ถือ KuCoin เอาไว้เพื่อรับดอกเบี้ย แล้วก็รอมันขึ้นไปในอนาคต ถ้าปี 2024 อ่ะ Bitcoin Halving อ่ะ ปี 2025 Bitcoin น่าจะราคาสูงกว่าเดิม ซึ่งตอนนั้นกระดานเทรด KuCoin เหรียญอาจจะกลับไปเหยียบ 20 หรือ 18 เหรียญไง ผมจะพยายามซื้อเก็บไว้ให้เยอะที่สุด เพราะมันเคย 20 เหรียญแล้วก็ตก แล้วมันก็ขึ้นไป 20 เหรียญแล้วมันก็ตก ตอนนี้ก็ถือว่าตกแล้ว คงต้องถือยาวอีกสักปี 2 ปีอะทยอยซื้อเก็บซื้อเก็บ อันนี้ความคิดผมนะ การลงทุนอันนี้เป็นแผนผมนะ ผมก็ทยอยซื้อเก็บไว้ไปขายไปออกตอน 20 กว่าเหรียญอะแต่บางคนอาจจะเก็บเป็นพวกแต่ BNB ก็น่าเก็บ BNB Bitcoin Ethereum พวกนั้นน่ะน่าเก็บ ซื้อแล้วไป earn ไป stake ไว้ เฮ้ย KuCoin มันมีผลิตภัณฑ์ earn ด้วยนะครับ ในส่วนของ KuCoin Earn เนี่ยมันมีปล่อยกู้ มันมี earn มันมีเยอะเนี่ยพวกนี้ปล่อยกู้ทั้งนั้นเลย ไม่แพ้Binance เลย แล้วก็มีระบบ P2P ที่มีคนไทยด้วยนะ ระบบ P2P ที่มีคนไทย ฝากถอนเป็นคนไทยได้ KuCoin ก็เป็นหนึ่งกระดานที่ผมชอบนะ ผมชอบนะ ตอนนั้นอ่ะ มันปี 2017 ตอนมันเปิดตัวใหม่ๆอ่ะ ใครตอนนั้นอ่ะ เหรียญ KuCoin อ่ะจำได้เลย 2017 อ่ะ มันอยู่ที่ราคา 0.005 ดอลลาร์ได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วถือเหรียญ KuCoin หนึ่งตัวเนี่ย ถือไว้แค่ตัวเดียวนะ มันจะปันผลประมาณ 20 ตัว 20 เหรียญนะ พวก Ethereum Bitcoin มันปันผลเยอะมากอะสารพัดเหรียญเลยที่มันปันผลนะแต่เสียดายมันไม่ได้เอาแคมเปญนั้นมาใช้แล้วอะโหโคตรเสียดายอะถือ KuCoin อย่างเดียวได้เหรียญอื่นอะเพียบแบบปันผลทุกวันทุกเดือนอะปันผลปันผลนะเป็นเหรียญมาแปลกๆเหรียญแบบเหรียญใหญ่ๆเหรียญแบบแปลกๆเพียบเลย เสียดายเสียดาย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว 18 นาทีแล้ว แล้วก็ใครไปดู Black Panther ภาค 2 มาแล้วอ่ะ ผมชอบเพลงนี้มากเลยที่เป็นภาษาสเปนอะแต่ถ้าดาราหนังผู้ใหญ่ที่เป็นดาราสเปนอ่ะ ผมให้น้องพอลล่าเฮิร์ตเลย ผมติดตามผลงานเธออยู่ แต่เพลงสเปนอันนี้ก็ฟังเพราะดีนะ ถ้าใครไปดูหนัง Black Panther 2 มาแล้วอ่ะ มันมีแบบแปลไทยด้วย